สวัสดีค่ะพวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอนในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนาวดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องน้ำจากโครงการสุขาดีมีความสุขถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
สุขาดีมีความสุข ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ย สุขาดีมีความสุขของเราได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานและมีการปรับปรุงดูแลอยู่สม่ำเสมอค่ะ ซึ่งได้มีการปฏิบัติตามเกณฑ์ห้าสอคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม สอที่หนึ่ง สะอาด ห้องน้ำของพวกเรา ไม่มีคราบ ไม่มีกลิ่น ปราศจากเชื้อโรค และมีไฟฟ้าที่เพียงพอค่ะ
เราจะมาดูแลและทำความสะอาดห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ
ว้าว เยี่ยม
สอที่สองสะดวกโรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบนั่งยองครับ สอที่สามสบายห้องน้ำของเรานั้นสะดวกสะอาดและปลอดภัยเป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับครับ และมีอ่างล้างมือที่สะอาดและเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนครับ
สอที่สี่สุขาลักษณะ ห้องน้ำของเรามีเจลล้างมือ มีกระดาษชำระ เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนค่ะ และสอสุดท้ายสอสวยงาม ห้องน้ำของเรามีความสวยงาม มีการตกแต่งที่ทันสมัย มีเจลที่คอยดับกลิ่น และมีห้องน้ำที่เหมาะสมกับจำนวนของนักเรียนภายในโรงเรียนค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดจากการร่วมมือของครูและนักเรียนที่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด
ให้ห้องน้ำของเราสะอาดและน่าใช้ในทุกๆวันค่ะ เพราะนี่คือ
เพราะนี่คือสุขาดีมีความสุข
สุขาดีมีความสุข
ค่ะ โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอนในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่เชียงใหม่เขตสามประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามของเรานะคะที่มีโครงการดีๆโครงการสุขาปันสุข ที่ให้คณะผู้บริหารคณะครูและคณะนักเรียนตระหนักถึงความสำคัญในการใช้ห้องน้ำห้องสุขาสำหรับนักเรียนขอบคุณคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีโครงการดีๆสุขาดีมีความสุขให้กับนักเรียนเพิ่มเติมขึ้นมาโดยที่เราเน้นถึงเรื่องนโยบายเกี่ยวกับด้าน ความสะอาด ความสะดวกสบายแล้วก็ถูกสุขลักษณะ เน้นสุดท้ายก็คือเรื่องความสวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ